สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำการสร้างแบนเนอร์แล้วก็บล็อกของบทความนะครับ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของแบนเนอร์นะครับซึ่งมีประโยชน์เอาไว้ในการคั่นบล็อกอื่นๆนะครับหรือว่าการโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือว่าการใช้รูปภาพสร้างความแตกต่างแล้วก็สวยงามให้ดึงดูดสายตาคนที่มาเยี่ยมชมเว็บนะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดึงบล็อกของบทความนะครับมาต่อกับแบนเนอร์อีกทีหนึ่งนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับสร้างบทความของตัวเองนะครับแล้วก็เลือกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ทำให้เสร็จทุกบทความก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับมาที่ เมนูเพจนะครับ แล้วไปในส่วนของหน้าแรกนะครับคลิกที่ Edit with ทรี ดี Composer ได้เลยนะครับ ให้เราคลิกที่เมนู Add Element นะครับแล้วก็เลือก Row นะครับมาวางที่แถวด้านล่างก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับที่ Row Stretch ตรงนี้นะครับ เราจะเลือกให้เป็นแบบเต็มหน้าจอนะฮะ Stretch Row and Content ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คลิกที่เมนู Add Element อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะนำเอาเครื่องมือ ที่ชื่อว่า Single Image นะฮะ ลงมาวางตรงนี้แล้วคลิกหนึ่งครั้งที่ Set Image เสร็จแล้วนะครับทำการเลือกรูปภาพนะครับขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับทำการอัปโหลดรูปที่เราเตรียมไว้นะฮะ หลังจากที่รูปปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ทำการตั้งค่าให้กับรูปนะครับ ว่าจะเอาระดับความสูงที่เท่าไหร่นะฮะ เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกนะฮะ แล้วก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับทำการรีเฟรชหนึ่งครั้งนะครับ รูปแบนเนอร์ก็จะปรากฏขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาสร้างบล็อกของบทความกันต่อนะครับก่อนที่จะสร้างบล็อกเราก็จะสร้างหัวข้อนะครับโดยใช้เครื่องมือ Title นะครับไปที่ Add Element นะครับเลือก Row ขึ้นมาเลย วางตรงนี้นะฮะต่อท้ายของแบนเนอร์นะฮะแล้วก็มาที่ Title นะครับเครื่องมือ Title จะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เลือกมาวางเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับคลิกหนึ่งครั้งก่อนนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อที่บล็อก Title นะครับ ก็ตั้งชื่อหัวข้อว่าบทความนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือก Header Template ได้นะครับตามต้องการเลย เมื่อได้หัวข้อแล้วนะครับทีนี้เราก็จะลากบล็อกอีกบล็อกหนึ่งนะครับเพื่อนำมาใช้งานในส่วนของบล็อกบทความทั้งหมดนะฮะ เลือก row มาอีกอันหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กลับไปเลือก บล็อกที่เราต้องการจะใช้งานนะฮะ แล้วนำมาวางเลยนะครับ ทีนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ดูที่ฟิลเตอร์นะฮะ แล้วก็เลือกที่ บทความนะครับ แล้วก็ทำการเซฟได้เลยนะฮะ ทีนี้นะครับ บทความของเรานะครับ อาจจะทำมากกว่านี้นะครับ ตอนนี้ default ของ บล็อกนี้นะครับ ได้ทำการโชว์มาที่ ห้า บทความนะครับ เราสามารถที่จะไปที่แท็บ General ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขให้มันโชว์บทความตามที่เราต้องการได้นะฮะ เสร็จแล้วบันทึกนะครับ ทำการ refresh ที่หน้าเว็บอีกหนึ่งครั้งนะฮะ เราก็จะได้บทความขึ้นมาโชว์บนหน้าเว็บแล้วนะฮะ